คู่เอกถึกศึกที่เิงแชมป์บินเนอร์เทคอลแชมป์หญิงรอ,อกับแชมป์โลกหญิงเมมงนโนโนโกมขับชาแนลแมตช์ห้าเร้าจับฟาดโตคาเมล่าแชมป์หญิงรอแนนโนแชมป์เกมขับชาแนลเจอพุทธาจิงมิจจียูริและเบกกี้ลีน Carmella is my baby! The following contest is an elimination match. And, and it's for the Raw Women's and the Introducing the Champion. From Staten Island, New York, the Raw Women's Champion, the Princess of Staten Island, Carmella! Byron, are you ready to admit the truth yet? That Carmella is the most obnoxious woman in the entire women's division? You are delusional. Mella is money. Carmella, unbelievable career thus far in WWE, and the sky's the limit for this young lady. Yeah, she would have you believe that she has done it all. She, she has, has by herself. What are you guys both on the bandwagon or something? I started the bandwagon. game, Channel Nano. Guys, I can only imagine what these competitors are thinking about as they prepare for this tables match. Well, at the risk of oversimplifying it, I can tell you exactly what they're thinking. They're thinking, don't get put through a table. Don't get put through a table. คนต่อมาครับมิสจี It's time to rearrange the furniture, guys. It's tables match time. Yeah, and unfortunately for one of these competitors, their spine will be rearranged at the end of this one. And introducing the challenger from tokyo japan yuri here we go guys somebody's about to get sent through a table and whoever that ends up being i guarantee you they will not be sitting right for at least a week One of the trailblazers in the women's evolution, part of the four horsewomen. A young lady who has prided herself on being different. A young lady who has prided herself on thinking outside the box. And she has taken that mentality to tremendous success here in WWE. Becky Lynch should be prosecuted for improper use of the metal horns out here dressed like something out of an H.G. Wells novel. เราเริ่มเบ็คกี้ฟันซอกอานลาเตยูริเตอไอแนนโนมิจีเอาโดนยูริท่อนแขนพอโดนมิจีเหวี่ยงเข้ามุมจับมาปัดขาหง,งายท้องกระเทือบใส่ย,ยูริจับยูริขึ้นมาตบเอาจับแนนมัดแบ,บ็คเบเกอร์ แล้วใส่ลัสเล็กสวีฟเบกกี้เปียวโตมาแล้วบูลี่กระตุกขาไว้เอาโดนมิจจีเหวี่ยงยังไงครับเอาโอ้โหมิจจีถีบบูลี่กระเด็นเบกกี้เหวี่ยงฮามิล่าแนนโนมาจัดการเบกกี้รัวตบหน้าทิม โดนโดนลุมครับคาร์โนล่ากับแนนโนลุมเบกกี้ยูริเตะใส่มิสจีออกปีติกันครับเบกกี้เอามัวมัวตอนนี้แนนโนเหวยงยูริกระเด็นตกไปข้างล่างส่วนข้างบนคาร์โนล่าเตะใส่เบกกี้แล้ววิ่งมาถีบหน้า ล่วงไปเตะซ้ำเอาโต้กระเด็นแบบงงๆออามิกกี้หยิบเลยเอาแต่แน่นโนับไปเปิดโต้ผู้บรรยายเฉยโต้ธรรมดาไม่ใช่ใช้โต้พิเศษมิกกี้บอกเรื่องเอาเดิมโมโหะข้างบนเป็นเบกกี้กับชามิโอลาคามิโอลาได้โต้ โตไปไหนโอ้โยนทีจับเบกกี้มาเน็กเบเก,เกอร์โอ้คามเมล่าได้โต๊ะเอาทรงไปทิ้งข้างล่างทำไมครับแล้วก็เอาขึ้นมาอะไรคืออะไรโอ้ยแนโนกกระเด็นโตไมาอีกแล้ว มิจีตามมาดูคารเมลา่าเหยียบใส่เบกกี้สอง,สองขาโอโ้โหพยมด้วยแต่เดือดก่างตัแล้วครับคารเมลา่าจับเบกกี้ขึ้นมาเหวงเบกกี้ใส่โต้เฮืออ๊ะ เวียงใทยออาไม่พอเวียงไปอีกออาไม่น้ำครับเวียงเข้ามุมแลนด์ครวบจับมิสจีมากสู้เพกครั้งนี้หนึ่งแล้วก็ใส่เป็นแบกสู้เพกสามโยราเวียงเอาโตะล้มไม่หักครับจัง ยังไม่เขียวเบกกี้จับอ,ออกรามล,ล่าดิ้นหลุดใส่เป็นรีเวิร์ดดีดีจี ส่วนแนโนโนใส่เน็กเบ,บกเกอร์ยูรี่โดนไปเอาทำเป็นจับบันทีมครับอำลาดเตก้านค<ข>อแนนโนตังแปะยูรี่ครับเอาเอาโ,อโตโ้นโนขกใส่คาเมล่าตามหมตามไม่โดนโขกโดนเอามาพิงจับคาเมนนล่าขึ้นมา เราจับเสียบใส่ซูเพกเอาแนนโนตตบมิดจีใส่โตโตไม่หักอยู่นี่จับคาเมล่าบรรจงอุยยงตกไปข้างล่างแล้วแนนโนคขอเสียงหน่อยกระเทืบใส่มิดจีครับก็เอามิดจีขึ้นมา จับมิจิเหวี่ยงเข้าโตแล้วก็ตอ่อสปอีกส่วนข้างล่างเป็นสามเส้าแล้วเอาปูนีปีปีครับมิจิโอโดนหนีบโอ้ซึ่งใจ เดี๋ยวอย่าพึ่งซึ้งเวียงเข้าโตเลยแอน,นโนเอามิตตีไม่ยอมสอกสอกเกือกบโดนจับแนนขึ้นมาเวียงแนนแบบแรงๆเอาหมุนเตะไม่โดนอีกเอาหมุนเตะรอบนี้โดนมิตตีเอาโตพลาดอีกมุมน,นึงโอ้ โคตรเท่เลยจังหวะนี้โต oh, สองมุมมิกกี agen, нолог, ้สอบแล้วจับแนนโนเอาพิงกับเช้าแล้าโดนแนนโนสอบสลางเป็นสามเศร้าอยู่วุ่นวายมากแนนโนจับมิกกี้เวียงเข้าโต๊ะแล้วตบสล่างครับโอ้โหเบกกี้โดนยูริยำไป มิสเตียบจับแนโนเวียงใส่โต๊ะแล้วตบโอ้โหแนโนโดดบ้างมิสเียจ,จับแนโนขึ้นมาบบเวียงเข้าโต๊ะแล้วก็ตอบอีกเออเอาให้มันแดงไปจับเวียงเข้าโต๊ะอีกก็ ตอบอีกเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนส่วนข้างล่างับเบกกี้กิ่งไปแล้วเบกกี้ส่งยูรขึ้นมาอ่อทีบอะไรบเบก,กกี้มิจีเบี่ยงแน่นโนเขาโตแล้วก็เหมือนเดิม ยูรี่นี่ครับหมุนเตะอันนี้แบบใหม่เออออรลวบหลังเบกกี้เบกกี้ซอครับเอาอ,อ,อะไรเอาแน่นับไปแล้วหนึ่งคนหน้าโคกโตไปแล้วเบกกี้ตบยูรี่อาโตเอามิจีเป็นไร มิสจีครับจับเบกกี้ดาก้อนซูเพกดูรี่เวียงคาเมราโดนโต๊เอาคาเมราเวียงยูรีเข้าโต๊ะอีกเอาเอาเคยจังหวะนี้เบกกี้เอายูรีครับจับทรง <laughs> อะไรวะเน,นี่ย มิตจีต้องเอาเบกกี้ออกจากโต๊ครับโอ้ยเอาโต้หักไปด้วยจังหวานี้มันคืออะไรแต่ตอนนี้เหลือน่าจะสามคนแล้วทิ้งเล็กดอกใจซามโน,นลาบมิจีจับยูริมาแบ็กเบเกอร์แล้วก็ลัสเล็กสวีป มิสจีเวโตมามิสจีเป็นไรครับอามมร่าจับยูรี่มาเวียงจับทามแดดเอาไปเอาโตครับเมื่อกี้ก็แมมันก็อยู่ข้างบนดีๆ เอาทำเป็นดับเบิลทีม,ทมครับมิจีกับคาเมล่ากระโดดดับที่คู่คาเมล่าจับมิจีใส่เลขดอบยูริโอ้โหเป็นทีมตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นไงเอาไม่ได้มิจีจับทีบกลางอากาศสองอย<ล>ู่ที่มุมแล้วคาเมล่ามิจีได้โต๊เอาปิกโควเอาโดนสอก<อ><อ> คารนเล่าโดนศอ,อกมิจีมิจีจับเป็นแบตสไลด์โอ้โหหัวทิ่มมิจีจับโตมาเอาไปพิงกระมุมดูรีครับขึ้นมาแล้วจับมิจีเวียงใส่โต เอาแล้วครับเอา,เอามิจจีไม่ยอมเวียงดูริเข้าไปแทนมิจจีครับเอาไม่ได้โดนตอดคาเมล่าใส่เป็นเอาไม่ได้โดนดูริโอ้โหสก,กัดอีกเอาเอาดูริมดหน้าโขกัะพื้นซะกิกมิจจีฟาดอีกโอ้แชมหญิงรอมาดูดูเว้ยเดินมาหายูริ ยูริเวียงคาเมล่าใส่โต๊ะแล้วก็ตบคาเมล่าโต,<ๆ>โตอีกเตะใส่มิจีครับยูริเวียงมิจีกระเด็นโตไม่หักจับมิจีขึ้นมามิจีอัปเปอร์คัตเอารุมยูริครัยบดอกคาเมลา่าเตะ ยูริเวียงอ๋วมิจีเวียงยูริสามราดตบอาอมิจีเวียงคาเมล,ล่าใส่โต๊อ๋อคาเมล,ล่าไม่ยอมอีกอาอเบียงไปมิจีพิงโต๊เอามิจีก็ไม่ยอมเวียงบ้างเอาครับมิจีจับอุ้ม เอาหน้ากระแทกหน้าแขกไปแล้วตอนนี้เหลือสองคนครับยันยูร่ไปเอ้ควิดกันอยู่พักมิติอออเดเดินเดิน <c oughs> ไม่จับอะไรวะเนี่ยเอายูเรียบ เวี่ยงมิดจีทิ้งไปตามทำไมวะจับมิดจีกันมาอยู่ลิสส่งมิดจีขึ้นบ้านตามมิดจีพิกหน้ามาเจาะยางเจาะยางเจาะอีกลงไปอาโตครับ ส่งขึ้นมาเอาละยูริได้โตแล้วกลางรอพรเดชศึกยูเอมิจีเอามิจีครับปัดหงายท้องมิจีขึ้นแล้วมิจีเวียงยูริเข้าเธอพาร์เคิลออกไม่ได้ยูริฟื้น มิจจีเสิร์เลยยูร่จับโอ้มิจจีจับยูร่งงหมดแล้วตอนนี้อ้าวยูเรีอบอ้าวโดนเพอร์ลเกนละหน้าส่โตะเรียบร้อยมิจจีเป็นฝ่ายชนะ Check this out. Almost forgot about this one. And if you don't enjoy watching her perform, there's something seriously wrong with you. Ladies and gentlemen, here is your Raw Women's and the best superstar, Miss. What a grueling match! It looked like anybody's match there toward the end. Anytime you can pick up a win inside a WWE ring, you have something to be extremely proud of. And folks, as a reminder, the action tonight is coming to you from one of the greatest wrestling hotbeds of all time, Minneapolis, Minnesota.